สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามาอยู่เกม LINE Rangers นะครับ วันนี้เราจะมา reaction คลิปสุ่มกาชาของตัวเองนะ เพราะว่าเราสุ่มไปแล้วแต่ว่าเราไม่ได้อัดเสียงลงนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปก็ขอทุกคนอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งทีนะครับ ก็จะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ มาครับ เราก็เข้าเกมมา <laughs> เข้ามาที่ตู้กาชาเรียบร้อยเราก็เปิดไปเลย ก็ไอในคลิปก็จะรีบๆร้อนๆหน่อยนะครับ เพราะว่ากลัวเกลือนะครับ เพราะว่าสุ่มกลัวสุ่มช้าไง แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูก่อน นี่ครับ เปิดมาเป็นโคนี่ถือช่อดอกไม้มาแต่ไกลเลย กระตาดอกไม้ดิ <laughs> ก็เป็นตัวเกลือประจำกาชาเลยนะครับ ก็รู้สึกใจไม่ดีเลยนะ
Nope.
ไปครับตัวต่อไปนี่ครับบาวพเนจร มาทำไมเนี่ยตัวเนี้ย คือแบบใจหายวูบไปเลย มาคราวนี้เราก็ดูนะครับว่าเราจะเอาตัวไหนดี ก็เอาไปทางด้านของโทมะเหรอ ถ้าเรียกชื่อผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ไปครับ สุ่ม300เพชร ตัวที่หนึ่ง นี่เลย โคนี่เอาสิ เฮ้ยกดเร็วไป นี่ไง3ตัวแล้วครับ ยังเป็นตัวเกลือประจำตู้ โอ้โห4ตัวก็ยังเป็นตัว โอ้โห5ตัว โอ้นี่ครับ ก๊อปปี้วางครับ <laughs> ขบวนการบาวเรนเจอร์มาแต่ไกลเลยครับ นี่ <laughs> นี่แหละครับสภาพของการสุ่ม อันนี้ขนาดสุ่มเร็วนะครับเนี่ย คือสภาพใจตอนนั้นคือย่ำแย่มากครับ เดี๋ยวผมจะเอาของ ID 2 ขึ้นมาให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับ ก็ตามนี้แหละครับที่สุ่มได้ แบตออกเหมือนกัน แทบจะเรียกได้ว่าเปียบยังได้นะครับ เป็นตัวเกลือประจำตากาชานะครับ แบบ โอ้โห เปิดผิดช่วงครับ มาแบบนี้กันเลยทีเดียว โอ้โห แบบมาผิดช่วงอะ แต่ก็โชคดีนะครับ เพราะว่าวันถัดไปอะผมก็ไปเปิด ID รองนะ 5 ตัวออก โทวะ โทมะ ตัวอะไรวะ นั่นแหละครับ ผมก็ไปเปิดมาได้ ก็ขออภัยด้วยครับที่จำชื่อตัวละครไม่ได้ <laughs> เพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้ผมไม่ได้ดูนะ เลยแบบไม่ค่อยได้จำชื่อตัวละครเรื่องนี้นะ เพราะว่าเรื่องนี้ผมไม่ได้ดู ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามผมด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ขอสวัสดีครับ